สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องหน่วยค่านิยมไทยกันนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ค่านิยมคืออะไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่านิยมจะหมายถึงสิ่งที่มีคุณค่าน่ายกย่อง เป็นรูปแบบของการคิดที่อยู่ในจิตใจของคนไทย เด็กๆเป็นคนไทยกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยค่ะ เด็กๆเป็นคนไทย ทุกคนเป็นคนไทยนะคะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ในประเทศไทย สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นคนไทย เรามีธงชาติไทยค่ะ หรือเราเรียกว่าธงไตรรงค์นั่นเอง แล้วเราก็มีภาษาไทย นอกจากนี้ ตัวหนังสือที่เป็นของไทยเราพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ และเราก็มีการแต่งกาย คนไทยเราจะแต่งกายไม่เหมือนกับคนชาติอื่นใช่ไหมคะ เป็นการแต่งกายที่สวยงาม และเราก็มีศาสนาประจำชาติไทยค่ะ คนไทยเรามีวันสำคัญที่เป็นวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เรามาดูกันนะคะว่ามีวันอะไรบ้าง วันแม่แห่งชาติค่ะ วันปิยมหาราช และวันเฉลิมพระชนมพรรษา นอกจากนี้เรายังมีวันลอยกระทงค่ะ วันสงกรานต์ วันนี้เด็กๆจะชอบมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา แล้วเรายังมีวันภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยของเรา เรามีภาษาไทย พยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว เป็นภาษาประจำชาติไทย เด็กๆฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกเขียนเรียนรู้กันหรือยังคะ ครูบีคิดว่าเด็กๆคงอ่านเขียนกันเป็นแล้วนะคะ นอกจากนี้คนไทยเป็นคนที่มีมารยาทดี เจอกันก็ทักทายสวัสดี มีความกตัญญูต่อบิดามารดา มีความซื่อสัตย์ เก็บของได้ก็ไปให้คุณตำรวจ และคนไทยก็มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน ศาสนาคนไทยจะมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ แต่พระมหากษัตริย์ไทยของเราทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนาในประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าใครจะนับถือศาสนาอะไร ทุกศาสนาล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดีค่ะ เด็กๆคะ กิจกรรมของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นคนไทย ไม่ว่าเด็กๆจะทำอะไร เช่น วันลอยกระทงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เด็กๆได้ไปลอยกระทงมาแล้ว เด็กๆก็วาดรูปวันลอยกระทง แล้วก็เขียนข้อความอะไรก็ได้นะคะ มาส่งครูบี หรือว่าพยัญชนะไทยที่เป็นภาษาของคนไทยเรา เด็กๆเขียนมาส่งครูบีได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ